นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะหังวันทามิอิทะปฏิทิตา พุทธธาตุโย โยโทโสโมหะจิตเต นะวัตถุตเยกโต มะยาโทสัง ขมะทะเมพันเต สัพพปาปัง วินัสสตุ ตัสสานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ เป็นที่พึ่งทุกชาติไป ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชา พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสียสละบำเพ็ญบารมีนับชาติไม่ถ้วน เพื่อตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏ เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ บริสุทธิคุณ และปัญญาธิคุณ พร้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ พึงเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานในการอันควรด้วยเทอญ ขออุทิศกุศลผลบุญให้แด่ท่านผู้มีพระคุณ ญาติพี่น้องเทวดาพรหมที่เมตตาปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า และครอบครัวเจ้ากรรมนายเวร ตลอดจนท่านที่ขวนขวายในกิจที่ชอบ ในการดำรงรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ ขอให้ท่านทั้งหลายดังกล่าวนามมานั้น จงมีแต่ความสุขทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ